เอาละครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond ครับไม่ได้พูดประโยคนี้นานเลยวันนี้เนี่ยผมมา รีวิวตัวละครเช่นเคยแล้วก็เป็นรีวิวตัวละครที่พิเศษมากๆเนื่องจากอะไรเนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยเกม Epic seven เนี่ยมีแจก ตัว ห้า ดาวแสงมืดฟรีนั่นเองหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าจะเลือกตัวอะไรดีผมเนี่ยก็จะแนะนำตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับตั้งใจฟังกันนะครับนั่นก็คือฟันฟักมืดนั่นเองไม่ใช่ครับนั่นก็คือ LANDY แสง ถามว่า LANDY แสงดียังไงเนี่ยเก่งไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจาะลึกไปดู skill กันเลยว่าตัวของ LANDY แสงเนี่ยทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าเล่นเกมมาได้สักพักแล้วเนี่ยยังหาตัว damage ไม่ได้เนี่ย ควรเลือก LANDY แสงครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเอาละครับสำหรับนาวาเอก LANDY หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือ LANDY แสงนั่นเองครับ เรามาดูกันที่ skill signature ของตัวของน้องกันเลยครับนั่นก็คือ skill ที่สอง skill ติดตัวเจ้าแห่งท้องทะเลฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้เลย ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้ว skill นี้เนี่ยความพิเศษเนี่ยคืออะไรมาที่มาเริ่มกันที่มีภูมิคุ้มกัน debuff ระงับการเคลื่อนไหวมันคืออะไรมันคือกัน debuff stun หลับผวาก็คือกัน debuff พวก stun ที่ทำให้ LANDY ชะงัก debuff หลับที่ของหมอลีที่ฮิตๆฮิตๆกันครับแล้วก็ debuff หวาดผวาที่เป็นของตัวป่ามอสที่เพิ่งปรับใหม่มาใหม่นั่นเองครับแล้วก็ นอกจาก skill ที่เป็น skill กัน debuff กันชะงักต่างๆเนี่ยถามว่าดีแล้วเนี่ยตัว LANDY ยังไม่หมดแค่นั้นครับบอกว่าเพิ่มการต้านทาน Critical ให้กับตัวเองอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้านทาน cri เนี่ยให้กับตัวเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn การต่อสู้เนี่ยจะทำการ buff ต้านทาน Critical เนี่ยให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับหลังจากโจมตีเนี่ย LANDY เนี่ยจะการทำการเก็บ stack นะครับโดยจะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับ LANDY เองเนี่ยครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับนั่นก็คือ ห้า ครั้งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแล้วก็สำหรับการอัพ skill ของ LANDY เนี่ยเมื่ออัพเต็มเนี่ยจะเป็นการต้านทาน Critical ให้กับตัว LANDY เองเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับไม่มีอะไรมากแล้วก็เป็น skill ติดตัวที่สุดสุดยอดเลยผมมองว่า เป็น skill ติดตัวที่ทำให้ LANDY เนี่ย สามารถ ยืนใน fight เนี่ยได้นานๆแล้วก็มีโอกาสทำให้ LANDY เนี่ยต้านทาน Critical ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีไม่ติด Critical ใส่ LANDY นั่นเองครับ แล้วก็มาเรามาดูกันที่ skill ulti กันบ้าง skill ulti เนี่ยบอกว่าเรือประจันบานบุกสำหรับ skill ulti เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเกจสปิริตเนี่ยเต็มหนึ่งร้อยนะครับสำหรับตัว LANDY เนี่ยต้องใช้เกจสปิริตในการใช้ skill ulti นะครับลืมพูดไปแล้วก็ สกิล ulti เนี่ยถามว่าคืออะไร บอกว่าเพิ่ม buff ดาบเนี่ยให้กับ LANDY เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ แล้วก็ เป็นเวลา สาม turn ก่อนจะโจมตีเป็นสกิลหมู่นะครับ ด้วยเรือประจันบานทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด stun หนึ่ง turn และทำการเจาะพลังป้องกันเนี่ยของฝั่งตรงข้ามเนี่ยอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออัพจนเต็มเนี่ยจะทำการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยของสำหรับสกิลเรือประจันบานเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ แล้วก็สกิลนี้เนี่ยมีโอกาสติด stun ด้วยให้กับฝั่งตรงข้ามทั้งทีมเลย ผมบอกเลยว่าเป็นสกิลที่โคตรแรงแล้วก็โคตรโกงมากๆเลยครับ แล้วก็ เรามาดูกันที่สกิลหนึ่งครับ ยิงไล่ล่าสกิลหนึ่งเนี่ยยิงไล่ล่าเนี่ยถามว่าอะไรเมื่อทำการใช้สกิลนี้เนี่ยจะได้รับ Fighting Spirit เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า Fighting Spirit ด้วยกันครับ แล้วก็ เมื่อทำการใช้สกิลนี้เนี่ยจะเป็นการเร่งเกจ LANDY เองเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่ออัพเต็มนะครับ แต่ถ้าไม่อัพไม่เต็มเนี่ยจะเป็นการเร่ง เกจให้กับ LANDY เองเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ หลังจากโจมตีเนี่ยมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ทำการกวาดยิงเพิ่มเติม กวาดยิงเพิ่มเติมเนี่ยคือสกิลอะไร คือสกิลเนี่ยเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลย กวาดยิงเพิ่มเติมเนี่ยการนำยิงโจมตีศัตรูทั้งหมดก็คือเป็นจาก LANDY ยิงสกิลธรรมดาเนี่ยกลายเป็นสกิลยิงหมู่นั่นเองครับ แล้วก็ทำการดูดเลือดให้กับตัว LANDY เอง อ่าแล้วก็การดูดเลือดเนี่ยจะ แรงเนี่ยตามพลังโจมตีของ LANDY ครับ ก็ ตัวอา เมื่อกด Soul Burn เนี่ยจะเป็นการทำให้ตัว LANDY เนี่ยเปลี่ยนจากการ ไม่ได้เปลี่ยนจากการยิงธรรมดาดิทำให้ LANDY เนี่ย ยิง การันตีให้ LANDY เนี่ยเป็นสกิลยิงหมู่ก็คือกวาดยิงเพิ่มเติมเนี่ยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยถ้ามี อ่าอโนสเลตที่เป็นการอัพแผนเนี่ยหรือว่ามี LANDY ไม้ที่ไม่ได้ใช้เยอะเนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยอัพตัวแผนให้กับ LANDY เพราะว่า ถ้าอัพแผนให้กับ LANDY เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับ LANDY เองเนี่ยถ้าเป็นแผนอยู่ที่ เอส เอส นะครับจะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอเลยจะทำให้ LANDY เนี่ย อ่าบิวง่ายขึ้นในการบิวพลังโจมตีนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดู ของสวมใส่ของ LANDY กันเลยครับ สำหรับของสวมใส่ของ LANDY เนี่ยผมจะ แนะนำเป็นอย่างนี้ละกัน ผมจะแนะนำเป็นสองเซตหลักๆเซตแรกเนี่ยคือเซต เคาน์เตอร์ที่ผมใส่นั่นเองแล้วก็เป็นเซต critical อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆใส่นั่นก็คือเซตเจาะเกราะเคาน์เตอร์ไม่ก็เป็น บางคนอาจจะเป็นเล่น LANDY เป็น LANDY speed ก็ได้ครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันเล่นได้หลายแนวมากแล้วก็ เรามาดูกันที่การ build อ่า stat LANDY กันสำหรับการ build stat LANDY ของผมเนี่ยผมจะ build stat LANDY เนี่ยพลังโจมตีเนี่ยประมาณเกือบ สามพัน ครับแล้วก็ พลังป้องกันเนี่ยแตะๆประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย ได้หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ได้ยิ่งดีเลยครับแต่ว่าห้ามต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย LANDY เนี่ยจะบางมากๆเลยครับ แล้วก็เลือดเนี่ยอยู่สัก หมื่นหก หมื่นห้าพัน เนี่ยถือว่ากำลังดีแต่ถ้าเพื่อนเนี่ยอาจจะลดเลือดไปเหลือสัก หมื่นสี่พัน แล้วก็บิวพลังโจมตี LANDY เป็น สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย เนี่ยได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับสำหรับ LANDY แรงๆ แล้วก็ speed เนี่ยไม่ควรต่ำกว่า ร้อยสี่สิบ ครับ อันนี้ยืนพื้นเลย speed แล้วก็ critical เนี่ยเป็นปกติเลย อยู่ได้สักประมาณ เก้าสิบ ปลายๆเนี่ยถือว่าโอเคแล้วทำให้ LANDY เนี่ยติด critical ตลอดตลอดในการโจมตี แล้วก็ลืมพูดอีกเซตหนึ่งที่ผมลืมพูดไป LANDY เนี่ย build อีกเซตหนึ่งได้ก็ดีเหมือนกันก็คือเซต immune ครับอ่าอันนี้ขออภัยด้วยผมหลุดข้อมูลไป แล้วก็ตัว damage critical หรือว่า crit rate เนี่ยอยู่สัก สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ ได้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วหรือว่าจะสูงกว่านั้นได้เนี่ยก็ดีครับ แต่ว่าถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะมากิน stat เลือดหรือว่ามากิน stat พลังป้องกันที่อาจจะลดน้อยกว่านี้ทำให้ LANDY เนี่ยอ่ายืนใน fight เนี่ยได้ไม่นานนั่นเองครับ แล้วก็เรามาดูกันที่ตัว เอ เอฟ หรือว่า Artifact กัน Artifact ที่คู่บุญ LANDY เลยสำหรับตอนนี้เนี่ยที่ทำให้ LANDY เนี่ยอ่ายิงซาโบได้บ่อยๆเนี่ยนั่นก็คือดาบพิธีอ่าเอลวิสนั่นเองเอลวิสซอสนั่นแหละพูดง่ายๆเอลวิสซอสเนี่ยถามว่าคืออะไรมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะก็คือมันทำให้ LANDY เนี่ยเหมือนมีเคาน์เตอร์เพิ่มไปจากเซตเคาน์เตอร์ที่ผมใส่เนี่ยจากเคาน์เตอร์เซตเคาน์เตอร์เนี่ยมีโอกาสเคาน์เตอร์เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์พอเราใส่เอลวิสเนี่ยสมมติมันไม่ติดเคาน์เตอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมาติดตัวตัวที่ artifact อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ LANDY เนี่ยสามารถเคาน์เตอร์ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดู LANDY ลง arena กันเลยครับสำหรับการลง arena เนี่ยมันแรงมันรีนะครับ ผมก็อยู่ที่ทาชิงอาจจะดูอะไรไม่ได้มาก เดี๋ยวอ่าผมลองเอาไปให้ดูแล้วกันสักตาหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกับนี่เลยป่ามอสที่มี skill ชะงักทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเอง มันจะไม่สามารถทำให้ LANDY เนี่ยเคลื่อนที่ได้ได้นะครับ อ่าพูดอะไรวะ มันจะไม่ติดทำให้ LANDY เนี่ยติด stun ติดผวาของป่ามอสนั่นเอง ผมพูดผิดครับ ไปเราไปลุยกันเลย LANDY อ่า เราลุยกันเลย
負けさせる
โอ้เสียงดังมากเลย
悪縁を断ち切る
ครับเราก็ได้เริ่มก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวของอ่าลูน่าแสงที่เป็นตัวละครที่ อ่า ไม่โกงอะครับ ดีดีนิดนึง
最も鋭い矛先となるのです。
เรียบร้อยแล้วก็ทำการปิดตัวของ
この愛を証明します。
skill ติดตัวของฝั่งตรงข้ามนะครับ เนื่องจากถ้าเราไม่ปิดเนี่ยเราโดนเนี่ยไอตัว อ่ามันชื่ออะไรวะ อ่าผมจำชื่อมันไม่ได้
苦しみは一瞬ですが、
โดนปาดแน่นอน
美
ก็จะเก็บเข้าไปนะครับฝั่งตรงข้าม
しさは永遠。
เราก็ทำใช้ตัวของโพลิทิกเนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill ไม่ได้นั่นเองครับ อ่า ผมจะทำการตีธรรมดาไปแล้วกัน นะครับ ตัวลูน่าผมก็ได้ตีอีกรอบหนึ่ง ผมก็ตีธรรมดาไปแล้วกัน
見守っていてください。
เอาเราก็เอาตัวของ
邪魔よ。
โรยน่าเนี่ยเราตีธรรมดาไปเลยครับ โอ้โห
たるんでいる場合か。
ไป LANDY เรามาแล้ว เดี๋ยวผมจะกด Soul Burn ให้ดูเลยแล้วกัน จะได้ดู skill กวาดยิงเพิ่มเติม ก็คือ skill เปลี่ยน skill อ่า ไม่ให้เปลี่ยน skill คือ จาก ยิงแล้วมีที่จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพิ่มโอกาสเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงหมูครับ
どこを見て
เนี่ยยิงไปเลย นะครับ ติดซาโบ เนี่ยแรงมาก
やめて、痛。
ฝั่งตรงข้ามก็ใช้
生きるって
skill มาครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเราล้างได้
苦しいですよ。
เรามีตัวของ
ここがあなたの
บาสเซอร์แสง โอเค แล้วก็ล้างแล้วก็เล่นเกมนะ เล่นเกมมาเลยครับ ใช้บาซ่าแสงเล่นเกมมาเลย โอเค
必要ありません。
เราก็จะทำการเกาะแตกปามอสไปครับ
隙だらけです。
อืม ปามอสแทงมาหนึ่งดอก
最高のショーを見せてあげます。
ตีธรรมดาไป โรยหน้าผม ก็แตก
あなたに私の何がわかる。
รัวๆ ตกลงผมมารีวิวตัวอะไรวะเนี่ย
どうしてこよう舞踏会来てくれたのですか？
ผมมา ผมมารีวิว รีวิว รีวิว LANDY แล้วผมมารีวิวลูน่า
やめて。
เรียบร้อยครับ ฝั่งตรงข้ามแทงมา อืม ติดคอแตกด้วย แล้วก็ตีธรรมดาเข้าไปเลยครับ
動揺するな。
แล้วก็เอา LANDY
受けてみ
ติดโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิงสวนไหม ไม่ติดครับ
の正義です。
ก็ตีธรรมดาไป
最高のショーを見せて。
ก็ตีปลามอสธรรมดาไป ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้ skill LANDY เลย เดี๋ยวไปลงอีกสักตาแล้วกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันบ้าง ทีมนี้ อ่า ผมจะเปลี่ยนจากทีมบุกกลายเป็นทีมตั้งรับนะครับ เพื่อจะให้ อ่า หวังว่า LANDY เนี่ย เราจะซาโบใส่ฝั่งตรงข้ามรัวๆ แล้วก็เราน่าจะไม่โดนตัวบัตเบดคารินฟาดตายก่อน คิดว่าน่าจะไม่โดน <laughs> โดนแบบนี้ น่าจะซวยมากๆเลยไป ไม่รู้บัตเบดคารินจะปาดผมตายก่อนหรือเปล่า
スタート。
อ่า เราเร็วกว่าเขาด้วยครับ เอาไงดีกว่า เอ่อ ตีธรรมดาไปแล้วกัน
命令するな。
เรียบร้อยครับ ยิง ซาโบไหม ไม่ซาโบครับ
私の手にかかれば何もかも
ฝั่งตรงข้ามก็เปิด buff มานะครับ
再構成される。
เพิ่มเลือดตัวของ
あなたでは
แองเจลิก้าแสงครับ
扉を開くことはできません。
เรียบร้อยแล้วก็โดน debuff มากระจายเลยทีนี้
礼儀はいらないな。
อืม ตีธรรมดาไปแล้วกัน เขาบอกไหมเนี่ย ไม่ออก
はい。あなた様の花嫁です。
แทงไหมครับ
動揺するな。
อ่าซาโบหน่อยได้ไหม ไม่ซาโบด้วย โดนปะเนี่ย โดนทั้งทีมปะเนี่ยฮาเลยนะโดนทั้งทีมเนี่ย
その程度。私
เรียบร้อย ไม่เป็นไรเราล้างได้ครับ
頑張ります。見ててください。
ดีนะไลก้าเอาไลก้ามาเพื่อล้างโดยเฉพาะเลย เนี่ยแล้วก็เล่นเกมมา
刃先に血が滴ればもう戻ることはない。
มาถึงคารินมาแล้ว อืมทำผมไม่ไม่ตาย เรียบร้อย
涙を忘れた人のため。
อ่า ตัวเจ้าสาวผมเปิดบัฟเกาะให้ ตัว
もう
LANdy แสงครับ
大丈夫ですよ。
ไม่ ลำบากจริงๆ เนี่ยผ่านไปเลย
私がついています。
แพงไหมครับ
手間をかけさせるな。
เออยิงไป ติดซาโบหน่อย ไม่ติดด้วย
永遠を約束します。
โซเบิร์นแทงไปเลย
あなた様はこの瞬間を決して忘れられないでしょう。
วัน วันที่เขามารีวิวก็ไม่มีเห็น skill วันมารีวิวก็ยิงดีดี เรียบร้อย เปิดเกาะมาโอเค
私たちみんなのステージです。みんな一緒に見せる。
แทงมาเลยครับ ยิง
ごめんなさい。私が
ติด ไม่ติด
たるんでいる場合か。
อ่าเราได้ skill ulti แล้วครับ ไป เกรดเต็มร้อยเรายิง skill ulti ไปเลย
包囲完了。一匹たりとも逃すな。
มันผมจะรีวิวจนแบบ มันมันจะไม่ติดซาโบให้ผมจริงเหรอเนี่ย
この程度
เรียบร้อย แตก
作戦をあなた様のそばにいます。
ไปครับ แทงธรรมดาไป
どうですか。
เรียบร้อย
これで少しは慰めになったでしょうか。
แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูใน อาร์ ที เอ กันบ้างครับว่าตัวลูน่าแสงเนี่ยในการใช้เนี่ยงานเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่า ผมต้องบอกก่อนว่า อาร์ ที เอ ผมเนี่ยผมยังแรงต่ำอยู่แล้วก็ดูอะไรไม่ได้มาก แต่ว่าการเล่นเนี่ยของตัวลูน่าเนี่ยที่มันเก่งมันเก่งไงเนี่ยดูได้ในเกมนี้เลยครับ เนี่ยเหมือนตัวนี้ผมก็จะใช้ตัว กระต่ายแสงเนี่ยในการแก้ ตัวรันฝั่งตรงข้ามครับ เห็นไหมครับว่า LANdy เนี่ย
情けは必要ありませんね。
ผมเนี่ยติดเคาน์เตอร์ทำให้ยิงเนี่ยรันไปหนึ่งครั้งครับ
私の秘密を知られない以上、
แล้วผมก็ทำการปิด
生かしてはおけ
skill ติดตัวของฝั่งตรงข้ามไปหมดเลยครับ แล้วก็ทำการห้าม buff ฝั่งตรงข้ามไปด้วย นะครับ เราก็จะเล่นง่ายขึ้น แต่ว่าเขาก็ยังใช้ skill ได้อยู่ แต่ว่า
ちょっと
อะไรที่เป็น skill ติดตัวเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้นั่นเองครับ ครับตัวแจ็คโอก็ stun ผมมาเรียบร้อย แต่ว่าตัว
いうことには
LANdy ผมเนี่ยไม่ติด stun นั่นเองครับกัน stun ทุกอย่าง
お仕置きするのが一番。この運がいつまで続く
แล้วก็ตาตายแสงผมเนี่ยทำการ buff ดาบให้กับเพื่อนในทีมครับ
試してみましょう。
buff ดาบแล้วก็ buff โล่
あなた様のそばにいます。
เนี่ย ผมก็จะเอาเซียนหน้าผมเนี่ยแทงไปหนึ่งตัวเลย
この瞬間を
กระโดดแทงนะครับ
決して忘れられないでしょう。
ผมก็จะเล็งไปที่ตัวของฟานมาอ่าทานไฟนั่นเองครับ
動揺するな。
เป็นตัวละครที่อยู่นานแล้วเนี่ย บอกเลยว่า
受けてみろ。
ทีมเราแตกหมดแน่นอนเนี่ย อันนี้ติดซาโบนะครับ
始末。
เนี่ยก็ทำการดูดเลือดเนี่ยจาก เก้าพัน เป็น หมื่นสามพัน นั่นเองครับ
悪人に断ち切る時です。
ทำให้ยืนในไฟเนี่ยได้นานขึ้น แล้วฝั่งตรงข้ามก็ยอมแพ้ไปเลยทีเดียวโดยเพื่อนๆสำหรับการรีวิว LANDY แสงเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับอ่าเพื่อนคิดเห็นยังไงกันบ้างว่า <laughs> รีวิว LANDY แสงยังไงให้เหมือนไม่ได้รีวิว LANDY แสงเนี่ยก็จะมีที่ช่องเรานั่นเองครับช่องคนอื่นเนี่ย LANDY แสงเต็มๆช่องผมเนี่ยเวลาอยากรีวิวตัวละครอะไรเนี่ยมักจะไม่ได้รีวิวมักจะเป็นตัวละครอื่นที่เด่นกว่าก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นการเจาะลึกอ่าการเลือกตัวละครแสงมืดห้าดาวที่แจกฟรี อ่าควรเลือกตัวละครอะไรดีหรือว่าอ่าบางคนอาจจะบอกว่าพี่ผมมี damage แล้วผมจะเลือกตัว support ตัวไหนดีที่เด่นๆตอนนี้ติด meta ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะทำให้เพื่อนๆดูกันนั่นเองครับสำหรับการรีวิว LANDY แสงเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ครับถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับสำหรับการรีวิว LANDY แสงที่เหมือนไม่ได้รีวิว LANDY แสงเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ